สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวลี้ลับ ชวนขนลุก วันนี้มีผู้ฟังทางบ้านเขียนเรื่องราวแปลกๆ ที่ได้ยิน ได้ฟังจากคนรู้จักที่ทำงานด้วยกัน เป็นเรื่องที่ได้พบเจอกับตัวเอง ตอนอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดแห่งหนึ่ง ทางภาคอีสาน มาถ่ายทอดประสบการณ์ให้พวกเราได้ฟังกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาเริ่มฟังกันเลยค่ะ เรื่องนี้ให้ชื่อเรื่องว่า ดวงไฟปริศนาในทุ่งนาอีสาน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องผีที่น่าขนลุกให้ฟังกัน เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงกับสาวน้อยชื่อปาย คนอีสานแท้ๆ เหตุการณ์แปลกประหลาดนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ในคืนที่เธอต้องเผชิญหน้ากับสิ่งลึกลับที่ไม่มีใครอธิบายได้ ปายเป็นเด็กสาวอีสานที่อาศัยอยู่กับครอบครัวในบ้านหลังเล็กๆ กลางทุ่งนาอันกว้างใหญ่ บ้านของเธออยู่ห่างไกลจากตัวหมู่บ้าน มองไปทางไหนก็เห็นแต่ทุ่งนาเขียวขจีไปหมด บรรยากาศรอบๆบ้านเงียบสงบ มีแต่เสียงลมใส่ใบข้าว และเสียงแมลงในยามค่ำคืน วันนั้นพ่อของปายต้องเดินทางไปทำงานที่กรุงเทพหลายวัน ทำให้ในบ้านเหลือแค่สามคน คือปาย แม่ และน้องชาย ด้วยความที่ปายเป็นคนติดยายมาก เธอจึงชวนยายมานอนค้างคืนที่บ้านด้วย เพื่อจะได้มีคนคอยดูแลกัน ยายของปายอายุ เจ็ดสิบ กว่าแล้ว แต่ยังแข็งแรงดี อาศัยอยู่คนเดียวในบ้านหลังเล็กๆ ในตัวหมู่บ้าน ระยะทางจากบ้านปายกับบ้านยายไม่ไกลกันมาก เดินเท้าก็ไปได้ ยายมักจะเดินมาหาปายบ่อยๆ เพราะรักหลานสาวคนนี้มาก สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับยาย คือแม้อายุจะมากแล้ว แต่ยังคงเลี้ยงวัวอยู่สามตัว เดิมทีเคยมีห้าตัว แต่ตอนนี้เหลือแค่สามตัว ทุกเช้ายายจะเดินจูงวัวไปล่ามที่ทุ่งนา เพราะบ้านยายอยู่ในตัวหมู่บ้าน ไม่มีที่ให้วัวกินหญ้า ยายจึงต้องเดินพาวัวออกมาไกลๆ เพื่อหาทุ่งนาที่เหมาะสม ปายมีนิสัยชอบแกล้งวัวของยาย ทำให้วัวเหล่านั้นเกลียดเธอมาก ถ้าปายเข้าไปใกล้ วัวจะเอาเขาขวิดใส่ทันที ยายเลยต้องคอยห้ามปายไม่ให้ไปใกล้วัวทุกครั้ง หลังจากไปรับยายมานอนด้วยแล้ว ทุกคนก็กินข้าวเย็นและเข้านอนกันตามปกติ แต่แล้วเวลาตีสี่ตรง ยายก็มาปลุกปาย เพราะยายต้องกลับไปบ้านเพื่อนึ่งข้าวเหนียวในตอนเช้า ซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันของยาย ปายลุกขึ้นมาด้วยความง่วงนอน หยิบกุญแจรถมอเตอร์ไซค์และขี่ไปส่งยายในความมืดมิด ขณะขี่ไปบรรยากาศรอบๆเงียบสงบ มีแต่ความมืดและกลิ่นอายของทุ่งนาที่คุ้นเคย ไม่มีอะไรผิดปกติเลย หลังจากส่งยายถึงบ้านแล้ว ปายก็ขี่รถกลับบ้าน ระยะทางใกล้จะถึงบ้านแล้ว ปายก็เห็นแสงสีแดงสว่างวาบมาแต่ไกล แสงนั้นแดงแป๊ดมาก เด่นชัดในความมืด เมื่อรถเริ่มขี่เข้าไปใกล้ทางเลี้ยวที่จะถึงบ้าน ปายก็เห็นชัดขึ้นว่ามันเป็นดวงไฟสีแดงที่ไม่กระพริบ ไม่มีแสงกระพริบแบบไฟฟ้าทั่วไป ตอนแรกปายคิดว่าอาจจะเป็นกระสือ เพราะเคยฟังเรื่องเล่าจากผู้ใหญ่ว่ากระสือจะมีแสงสีแดงๆ แต่พอมองดูให้ดีแล้ว มันไม่ใช่กระสือ ดวงไฟนั้นมีขนาดประมาณเท่าลูกไฟพญานาค ลอยอยู่เหนือหัวปายในระยะห่างเพียง สาม เมตรกว่า ปายรู้สึกขนลุกและใจเต้นแรง แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธอจึงพยายามมองให้ชัด ไม่มีเสียงใด ๆ ออกมาจากดวงไฟนั้น มันเพียงแค่ลอยอยู่นิ่ง ๆ เปล่งแสงสีแดงสม่ำเสมอ ไม่กระพริบ ไม่เปลี่ยนแปลง ดูไม่เหมือนอะไรที่ปายเคยเห็นมาก่อน พอปายเลี้ยวรถเข้าทางที่จะไปบ้าน ดวงไฟปริศนานั้นก็ค่อยๆลอยไปอีกทางหนึ่ง เหมือนกับว่ามันไม่ได้สนใจปาย หรือบางทีมันอาจจะแค่ผ่านไปเฉยๆ ปายรู้สึกโล่งใจขึ้นเล็กน้อย เมื่อถึงบ้าน ปายรีบจอดรถ ถอดกุญแจ และเดินเข้าบ้านอย่างรวดเร็ว หัวใจยังคงเต้นแรงจากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น เธอพยายามนอนหลับ แต่ภาพดวงไฟสีแดงนั้นยังคงอยู่ในหัว พอรุ่งขึ้น ปายรีบไปโรงเรียน และเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนคนหนึ่งบอกว่า สิ่งที่ปายเห็นน่าจะเป็นผีโพง ซึ่งเป็นผีชนิดหนึ่งที่มักปรากฏในรูปของดวงไฟลอยอยู่ในอากาศ แต่ปายไม่แน่ใจเลย เธอเคยฟังเรื่องผีโพงมาบ้าง แต่ส่วนมากจะเป็นดวงไฟที่มีการกระพริบ มีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ แต่สิ่งที่เธอเห็นเมื่อคืนมันนิ่งมาก ไม่กระพริบ เหมือนกับเป็นดวงไฟที่มีจุดประสงค์อะไรบางอย่าง เมื่อปายเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟัง เธอได้รับความคิดเห็นที่หลากหลาย บางคนบอกว่าเป็นผีโพง บางคนบอกว่าเป็นผีป่า บางคนคิดว่าอาจจะเป็นแสงจากธรรมชาติบางอย่างที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว แต่ปายแน่ใจเด็ดขาดว่าสิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่โดรนหรือเครื่องบินไร้คนขับ เพราะดวงไฟนั้นไม่มีเสียง ไม่มีแสงกระพริบ และลักษณะการลอยของมันก็ไม่เหมือนกับเครื่องจักรใด ๆ ที่เธอเคยเห็น นอกจากนี้ในช่วงเวลากลางคืน ในพื้นที่ทุ่งนาห่างไกล ก็ไม่น่าจะมีใครมาบินโดรนเล่นกัน และถ้าเป็นโดรนจริง ก็ต้องมีเสียงเครื่องยนต์ มีแสงสัญญาณบ้าง แต่สิ่งที่ปายเห็นไม่มีอะไรเหล่านั้นเลย ในภาคอีสานมีตำนานและความเชื่อเรื่องผีปีศาจมากมาย โดยเฉพาะเรื่องของดวงไฟลึกลับที่ปรากฏในยามค่ำคืน ผีโพงเป็นผีชนิดหนึ่งที่คนอีสานเชื่อกันว่า เป็นวิญญาณของคนที่ตายอย่างไม่สมประสงค์ หรือมีความผูกพันกับสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ผีโพงมักจะปรากฏในรูปของแสงไฟสีต่างๆ โดยเฉพาะสีแดง สีเหลือง หรือสีเขียว นอกจากผีโพงแล้วยังมีความเชื่อเรื่องไฟป่าหรือไฟพญานาค ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นในบางพื้นที่ แต่ชาวบ้านมักเชื่อว่าเป็นสิ่งลึกลับเหนือธรรมชาติ อีกสมมุติฐานหนึ่งคือ อาจจะเป็นผีปอบ ซึ่งเป็นผีที่ชาวอีสานเชื่อว่าชอบแกล้งคน โดยการปรากฏเป็นแสงไฟแปลกๆ เพื่อให้คนตกใจหรือหลงทาง เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงตีสี่ซึ่งเป็นเวลาที่คนไทยเชื่อว่าเป็นยามผี ช่วงเวลาที่วิญญาณและสิ่งเหนือธรรมชาติจะมีอำนาจมาก สถานที่เกิดเหตุเป็นทุ่งนาเปลี่ยว ซึ่งตามความเชื่อแล้วเป็นที่ที่ผีชอบอาศัยอยู่ ดวงไฟมีสีแดงแป๊ด ไม่กระพริบ และมีขนาดเท่าลูกไฟพญานาค ลักษณะเหล่านี้ไม่เหมือนกับแสงไฟจากเทคโนโลยีทั่วไป และสอดคล้องกับคำบรรยายของผีโพงในตำนานท้องถิ่น มันลอยอยู่นิ่ง ๆ ไม่มีการเคลื่อนไหวแบบสุ่ม แต่เมื่อปายเลี้ยวรถ มันก็ลอยไปอีกทางหนึ่ง เหมือนกับว่ามันมีจิตสำนึกหรือจุดประสงค์อะไรบางอย่าง ปายรู้สึกขนลุก แต่ไม่รู้สึกถึงความชั่วร้าย หรือความตั้งใจที่จะทำร้าย ซึ่งอาจบ่งบอกว่าสิ่งที่เธอพบเห็นไม่ใช่ผีร้าย แต่อาจเป็นแค่วิญญาณที่อยู่ในพื้นที่นั้นตามธรรมชาติ หลังจากที่ปายเล่าเรื่องนี้ออกไป ก็มีคนในหมู่บ้านหลายคนออกมาเล่าประสบการณ์คล้ายๆกัน บางคนเล่าว่าเคยเห็นดวงไฟสีต่างๆ ในบริเวณทุ่งนานั้น โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน ลุงคนหนึ่งในหมู่บ้านเล่าว่า เมื่อหลายปีก่อน เขาเคยเห็นดวงไฟสีเขียวลอยอยู่เหนือข้าวที่กำลังออกรวง ตอนแรกคิดว่าเป็นแมลงเต่า แต่พอดูให้ดีแล้ว มันใหญ่กว่าแมลงเต่ามาก และลอยสูงกว่าที่แมลงเต่าควรจะลอยได้ ป้าอีกคนหนึ่งก็เล่าว่า เธอเคยเห็นแสงไฟสีเหลือง ลอยเป็นแถวตรงๆในทุ่งนา เหมือนกับไฟขบวนแห่ แต่ไม่มีเสียงใด ๆ และเมื่อเธอเดินเข้าไปดู แสงไฟเหล่านั้นก็หายไปอย่างรวดเร็ว เรื่องเล่าเหล่านี้ทำให้เรื่องของปายดูน่าเชื่อถือมากขึ้น และบ่งบอกว่าในพื้นที่นั้นอาจจะมีปรากฏการณ์แปลกๆ เกิดขึ้นเป็นประจำ เรื่องเล่าของปายยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีคำตอบที่แน่ชัด ไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หายาก หรือแค่ความเข้าใจผิดทางการรับรู้ สิ่งที่น่าสนใจคือ เรื่องเล่าแบบนี้พบได้ทั่วโลก ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย หลายประเทศมีรายงานเรื่องดวงไฟลึกลับ ที่ปรากฏในพื้นที่ห่างไกล โดยเฉพาะในชนบท อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบ ห่างไกลจากแสงไฟและเสียงของเมือง ความไวในการรับรู้ของเราจะเพิ่มขึ้นทำให้เราสามารถสังเกตเห็นสิ่งที่ในปกติอาจจะมองข้ามไป หรืออาจจะเป็นเพราะว่ายังมีสิ่งลึกลับในธรรมชาติที่เราไม่เข้าใจ โดยเฉพาะในด้านของพลังงานและสสารที่เราไม่สามารถตรวจจับได้ด้วยเครื่องมือทั่วไป ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร เรื่องเล่าของปายก็เตือนใจเราให้รู้ว่า โลกนี้ยังเต็มไปด้วยความลึกลับ และบางครั้งสิ่งที่เราไม่เข้าใจ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีอยู่จริง สำหรับปายแล้ว เธอยังคงเชื่อว่า สิ่งที่เธอเห็นในคืนนั้นเป็นสิ่งที่พิเศษ ไม่ใช่แค่ภาพลวงตาหรือจินตนาการ และเธอก็ไม่เคยเห็นดวงไฟแปลกๆ แบบนั้นอีกเลยนับจากวันนั้นเป็นต้นมา เรื่องเล่านี้เป็นเพียงหนึ่งในนับพันของเรื่องเล่าเกี่ยวกับสิ่งลึกลับที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคนธรรมดา ไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์มนุษย์ที่ทำให้ชีวิตนี้น่าสนใจ และเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ที่ยังไม่มีคำอธิบาย และใครจะรู้ บางทีในอนาคตเราอาจจะค้นพบคำตอบ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ส่งมาจากทางบ้าน หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้ากับช่องแบ่งกันหลอน สวัสดีค่ะ